50คนนะ
ไม่ได้ค่ะ
อ่ะถามถึงความแซ่บเลยค่ะหลายคนบอกว่า work from home แล้วยังแซ่บเหมือนเดิม
<laughs> ก็หาอะไรทำไปเรื่อยแหละค่ะด้วยความว่างอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีแบบคือก็จะมีโปรเจกต์เล็กๆขึ้นมาคือช่วยในช่วงสถานการณ์โควิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะแบบก็จะร่วมด้วยช่วยโปรโมทใครที่แบบว่าอยากส่งอะไรมาให้เราก็จะแบบช่วยรีวิวให้แท็กให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมจริงเป็นยังจริงเป็นยังไงบ้างแบบอ่ะจริงเราช่วยรู้สึกไงที่แบบว่าได้ช่วยคนที่แบบว่าพ่อค้าแม่ค้าตอนนี้
ก็ดีใจนะคือเราอาจจะช่วยได้แค่โปรโมทแต่ว่าคือเราก็ทำในส่วนของเราให้ได้เต็มที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเท่าที่เราจะช่วยได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็รับค่อนข้างเยอะนะเสื้อผ้าเครื่องประดับอาหารอะไรพวกเนี้ยค่ะก็รับหมด
อืมคือเรียกว่าตอนนี้คือเหมือนกับว่าเราต้องช่วยกันแล้วเนาะ
ใช่ก็ถ้าเราไม่ช่วยกันเราคือใครจะมาช่วยเราอะเนาะคือคนไทยด้วยกันคือเราก็ทำในส่วนที่เราทำได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยินดีแล้วก็ happy มากๆที่ได้ช่วยด้วยทุกวันนี้ก็ยังมีส่งกันมาเรื่อยๆอยู่ค่ะก็ทยอยลงอยู่
อืมอ่ะหลายคนฮือฮาค่ะกับชุดกินข้าวเหนียวมะม่วง
อ๋อ <laughs> อันนี้ก็เป็นของรุ่นพี่ที่สนิทกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ช่วยกันก็จะมีการคิดคอนเทนต์ขึ้นมานิดหน่อยอะไรอย่างนี้ค่ะก็พี่เขาก็เป็นคนถ่ายให้ตัดต่อให้
อืม อืมยังไงคะชุดดูแซ่บมากกินข้าวเหนียวมะม่วงที่บ้าน
ก็เนี่ยค่ะด้วยความที่ว่ามันต้องอยู่ที่บ้านแล้วก็กินข้าวเหนียวมะม่วงอะไรเงี้ยก็เลยมีแบบตอนแรกอ่ะจะมีแบบมาร์กหน้ากินข้าวเหนียวมะม่วงด้วยนะแต่ว่าโดยไปมาเดี๋ยวมันจะไม่สวยอะไรอย่างงี้ก็เลยแบบเหลือเท่านี้ค่ะก็เหมือนแต่งตัวอยู่บ้านใส่ bodysuit ตัวเดียวอะไรประมาณนั้น
อืมแอบให้คัดสูงอะไรอย่างงี้
ใช่ค่ะแล้วก็ส้นสูงแล้วก็ตัดแต่งจัดแต่งสถานที่
เป็นไงคะ
ใส่เพลงเอยเอย
เออหลายคนบอกว่าชุดดูโดดเด่นกว่าข้าวเหนียวมะม่วงอีก
<laughs> ไม่หรอกเราอยากขายข้าวเหนียวมะม่วงจริงๆแต่หลายหลายคนก็เข้ามาแซวกันเยอะค่ะก็ดีดีใจ
อืมเป็นเพราะว่าหน้าร้อนได้ไหมคะที่ผ่านมา
<laughs> หน้าร้อนไหมก็จริงๆแล้วเราก็ น่าจะเห็นชุดอะไรแบบนี้ในอินสตาแกรมค่อนข้างบ่อยทุกฤดูก็จะประมาณนี้อยู่แล้วนะคะ
อืมอาจจะชุดแบบอ่ะขายของดูแบบว่ามันโดดเด่นไงมันเตะตา
คือเราทำทั้งที่อะเราก็อยากจะแบบว่าทำให้มันเต็มที่ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นอะไรที่แบบว่า คือถ้าก่อนอะไรถ้าไม่มีช่วงโควิดอะเราก็คงไม่ได้มาทำอะไรแบบนี้ด้วยอะมันก็สนุกไปอีกแบบหนึ่งนะ
อืมจริงได้เห็น feedback เป็นยังไงบ้างคนแซวเยอะเหมือนกัน
แซวเยอะมากค่ะไปที่กองก็แซวกันแบบว่ามีน้องมิกอะไรอย่างเงี้ยขายหมูยอก็แบบแหมอยากเห็นข้าวเหนียวมะม่วงแล้วอยากจะส่งหมูยอมาให้ช่วยขาย <laughs> ก็มีแซวกัน
อืม อืมจริงรู้สึกไงรู้สึกเขินป่ะพอคนแซวแบบว่า อะไรอย่างงี้
เขินไหมหรอไม่นะรู้สึกพราวมากกว่าอุ้ยมีคนเห็นเยอะมีคนดูเยอะแล้วอะไรแบบนี้
อืมก็คือคนชมเยอะ
ใช่ใช่คนน่าจะชอบ
จริง
ข้าวเหนียวมะม่วง
จริงๆคลิปต่อไปมัน ต้องแบบว่าฮือฮากว่าเดิมไหมจัดเต็มกว่าเดิม
คือมันก็แอบยากนะสำหรับคลิปต่อไปแต่ว่า เราก็คือถ้าทำบ่อยอ่ะหนูว่าคนมันคงไม่ค่อยแบบว่าว้าวกันอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีทิ้งช่วงกันบ้างแต่ก็ถามว่า ยากขึ้นไหมก็แอบยากขึ้นนิดนึง
อืม
เริ่มกดดันตัวเองเหมือนกันค่ะ
จริงรู้สึกไงที่คนมองว่า work from home แต่ยังแซ่บ
ก็ รู้สึกดีนะคะขอบคุณที่แบบว่าก็ยังให้ความสนใจกันอยู่ในอินสตาแกรมอะไรเงี้ยก็ยังมีหลายๆคนแฟนคลับก็ยังติดตามกันอยู่อะไรเงี้ยก็ดีใจที่แบบว่าก็ไม่ได้หลงลืมเราไปไหน ก็จะเดี๋ยวจะพยายามจะทำอะไรแบบนี้มา พยายามจะหาอะไรมาให้ว้าวได้เรื่อยๆละกัน
จริงๆเรียกว่าแซ่บแก้เหงาแก้เบื่ออะไรอย่างงี้ไหม
ก็ไม่อยู่บ้านก็ไม่ได้เบื่อนะแล้วก็อย่างที่เห็นก็จะมีทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ได้แบบว่าไม่เรียกว่าแก้เบื่อหรอกเรียกว่าทำแบบสนุกสนานอะไรอย่างงี้มากกว่า
อืมจะมีจัดเต็มกว่านี้ไหมคะ
ต้องรอดูแล้วกันค่ะ <laughs> ยังไม่อยากรับปาก
เรียกว่าเซอร์ไพรส์ได้ทุกเมื่อ
เซอร์ไพรส์ได้ทุกเมื่อค่ะ
อืมจริงๆพอเราโชว์อย่างนี้ยังมันยังมีแฟนยังมีไหมแบบโรคจิตเข้ามาอยู่เรื่อยๆไหม
มีนะช่วงนี้มีบ่อยด้วยซึ่งก็คงแบบคนเขาคงอยู่บ้านแล้วคงว่างกันอะไรอย่างเงี้ยมี DM เข้ามา ว่าแบบพูดแบบ ข้อความประมาณแบบว่าไปในทางแบบที่ไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีส่งรูปลับอะไรอย่างเงี้ยก็มีแล้วก็ผู้จัดการก็จะได้รับสายที่แบบว่าโรคจิตโทรมาก็จะบ่อย
อืมจริงรู้สึกไงแบบอย่างนี้มันมาไม่จบไม่สิ้น
ก็ เราไม่เอาเรื่องพวกนี้มาเก็บมาใส่ใจดีกว่าเห็นแล้วก็ผ่านๆเพราะว่า คือ ไม่รู้ว่าจะไปให้ค่าอะไรกับพวกนี้ทำไมเพราะว่าเขาก็ไม่ได้มีผลอะไรกับชีวิตเราอยู่แล้วอะค่ะเราก็คือเราก็ happy กับชีวิตเราไปแล้วเราก็ไม่ต้องไปสนใจเขาดีกว่าเราไม่ต้องไปตอบโต้ไม่ต้องแบบไม่ต้องไปด่าไม่ต้องไปอะไรว่าอะไรเขาคือมันคือชีวิตของเขาเขาเป็นแบบนี้ก็ปล่อยเขาไป
เรียกว่าโดนจนชิน
ก็ เรียกว่าชินไหมชินชินมั้ง <laughs> ไม่รู้เหมือนกันแต่คือเราอ่ะจะเจอแค่ข้อความในอินสตาแกรมอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าคนที่เขาโดนกับตัวคืออย่างแบบผู้จัดการที่แบบรับสายแล้วต้องคุยแล้วต้องอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือแบบว่าเขาจะโดนมากกว่าแต่ของเราถือว่า ก็ไม่ได้แบบว่าเข้าถึงตัวเราขนาดนั้น
อย่างส่งข้อความส่งรูปมาเราก็เปิดดู
คือเราอะรูปมันจะเห็นรูปแบบรูปลางๆเวลาเราไม่ได้เป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยคือพอเปิดเข้ามาแล้วแบบมีข้อความที่มันแบบเออมันไม่ใช่แล้ววันเราก็ไม่เปิดดูรูปนะแต่เราพอจะรู้ว่ามันคือรูปอะไร
อืมจริงเรารู้สึกมัน ล่วงละเมิดไปไหม
เออหนูว่า ในความรู้สึกหนูหนูว่าไม่เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะเราไม่ได้ไปสนใจอะไรอยู่แล้วก็คือก็ส่งมาก็ส่งคือถ้าเกิดว่าไม่อายตัวเองก็ปล่อยเขาไปเถอะอะไรอย่างเงี้ย
เรียกว่าปล่อยฟรีเฉยๆ
ปล่อยฟรีเฉยๆเชิด
<giggles> อยากบอกอะไรกับคนพวกนี้บ้างที่แบบยังส่งมายังอะไรมาอย่างเงี้ย
อยากบอกอะไรไม่อ่ะรู้สึกว่าไม่ได้มี ประเด็นอะไรสำคัญมากพอที่เราจะต้องไปคุยหรือต้องพูดถึงหรือต้องไปนึกถึงเลยด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ได้มีอิทธิพลอะไรในชีวิตเรา
อืมอ่ะถามถึงนี้บ้างค่ะล่าสุดกลับไปถ่ายละครแล้ว
กลับมาแล้วค่ะหลังจากที่เว้นว่าว่างไปหลายเดือนก็ดีใจมากเลยได้กลับมาทำงานได้เจอทีมได้เจออะไรแบบนี้ก็ รู้สึกว่า หลายมันเป็นช่วงที่เว้นนานแล้วเราต้องมาเหมือนกลับมาต้องเคาะสนิมนิดนึงเหมือนกันนะกับการถ่ายละคร
อย่างแซมมี่ต้องเคาะสนิมอีกเหรอ
อุ้ยเคาะค่ะด้วย character ตอนเนี้ย มันไม่ใช่ดราม่าแบบที่เราคุ้นชินมาตลอดอะไรเงี้ยมันเป็นอะไรที่แบบอย่างทะเลลวงกับน้องมิกเงี้ยมันเป็นอะไรที่เราแบบ character ต้องสดใสมากๆอ่ะซึ่งแบบมันไม่ค่อยจะเป็นตัวเราสักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องปรับกันนิดนึง
คือไงมันหวานหวานนี้เหรอสวยหวาน
มันไม่เชิงหวานแต่ว่าคือเขาจะเป็นคนที่แบบว่าสดใสคือโลกจะสว่างมากๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งที่ผ่านมาด้วย character จากเรื่องก่อนๆมันจะแบบอายุก็จะค่อนข้างโตแล้วก็ จะดราม่าจะเงียบขรึมบางทีก็จะแบบว่าจะร้ายหรืออะไรแบบเนี้ยแต่อันนี้ก็คือแบบเป็นคนดีสดใส <laughs> ก็จะยากนิดนึง
แต่ว่าเป็นคนดีก็ยาก
เป็นคนดีให้มันพอดีอะยากหรือสดใสหรือว่าตลกหรืออะไรให้มันอยู่ในความพอดีหรือว่ายากยากกว่าร้องไห้ค่ะ
อืมแล้วต้อง ปรับตัวเองใหม่เยอะเหมือนกัน กับบทนี้
ใช่ก็ตอนเนี้ยช่วงที่เว้นว่างก็พยายามเสพซีรีส์เสพอะไรที่แบบว่าที่เราพอที่จะเก็บมาเอามา adapt ใช้ในเวลาทำงานของเราได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ไม่อยากที่จะเล่นอะไรแล้วก็แบบเออเล่นเหมือนเดิมเล่นเหมือนเดิมอะไรแบบเนี้ยเราอยากได้มีอะไรที่มันใหม่ได้มันเพิ่มขึ้นมาบ้างในตัว character ของตัวละครที่กำลังเล่นอยู่
อืมจริงๆถือว่าลบข้อครหาไหมหลายคนก่อนนี้มีข่าวว่าจะย้ายไปช่องนู้นช่องนี้บ้างแหละอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้คืออะไรเราบอกละครสองเรื่องเลยตอนนี้
ค่ะก็จริงๆอ่ะอีกเรื่องหนึ่งเพลิงปริศนาเนี่ย fitting ตั้งแต่ปีที่แล้วตั้งแต่ธันวาแต่ก็ด้วยสถานการณ์หลายๆอย่างอะเนาะก็เลยต้องเลื่อนมาแต่เนี่ยกำลังจะกลับมาถ่ายแล้วค่ะก็ไอกระแสที่แบบว่าย้ายช่องหรืออะไรอย่างเงี้ยหนูว่ามันมีมาเรื่อยๆสักพักแล้วแหละมาเป็นช่วงๆอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่ค่ะก็เราก็ไม่ได้ตั้งใจว่าอุ้ยจะต้องมีละครสองเรื่องเพื่อมาลบกระแสหรืออะไรนะมันก็เป็นจังหวะของแต่ละจังหวะไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมก็เลยลบข้อครหาได้เลยตอนนี้มีสองเรื่องละ
ก็ยังทำงานอยู่ที่เดิมค่ะตอนนี้
เป็นไงบ้างสองเรื่องนี้คือมันแตกต่างกันเข้มข้น
เข้มข้นก็เข้มข้นแหละแต่ว่าด้วย character อย่างที่บอกที่เปลี่ยนไปอะไรเงี้ยมันก็จะมีแนวแบบกุ๊กกิ๊กเข้ามามากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งเพลิงปริศนาเนี่ยจะมีความดราม่ามากกว่าทะเลลวงจะมีการแก้แค้นกันไปแก้แค้นกันมาอะไรแบบนี้
คือเรียกว่าปีนี้จะเห็นอะไรหลากหลายขึ้นจากแซมมี่
ใช่นะปีนี้จะได้เห็นละครสองเรื่องที่ ด้วยตัวเนื้อเรื่องจะค่อนข้างต่างกัน ค่ะ
อ่ะ หายไปนานเหมือนกันการถ่ายละคร ได้ไปกองมันเป็นยังไงความรู้สึกหลายคนรู้สึก
ตื่นเต้นเวลาจะได้ไปกองเนี่ยตื่นเต้นค่ะจะได้ออกไปจากนอกบ้านบ้างอะไรเงี้ยได้เจอ คนใหม่ๆบ้างอะไรเงี้ยก็ดีนะดีค่ะแต่ก็ยังมีมาตรการอะไรระวังตัวอะไรเหมือนเดิมไม่ได้แบบว่าเราก็ไม่ได้ละเลยประมาณอะไรตรงนี้ไป
ดูแลตัวเองไงบ้างคะตอนนี้ New Normal เราต้องเปลี่ยนทุกอย่างใหม่ยังไงบ้าง
ก็เหมือนหลายๆเหมือนหลายๆคนนะคะก็พกสเปรย์แอลกอฮอล์เจลล้างมือหน้ากากหรืออะไรแบบเนี้ยก็จะมีตุนเอาไว้ค่อนข้างเยอะแล้วก็เวลาไปกองคือจริงๆแล้วอ่ะหนูว่ามันเป็นเรื่องของที่คนทุกคนจะต้องช่วยกันอ่ะเราจะไปพึ่งว่าแต่กองเขาจะมีมาตรการยังไงในการป้องกันอะไรเงี้ยเราเป็นส่วนหนึ่งของแบบของทีมงานอะเราก็ต้องเตรียมดูแลเครื่องต่างๆที่เราจะดูแลตัวเองได้อะไรเงี้ยค่ะไป
อ่า อย่างเรื่องของนี่นะคะเครื่องสำอางต้องมีเองไหม
เครื่องสำอางหนูว่ามีเองอยู่แล้วแล้วก็ทางทีมทาง makeup เขาก็จะมีแยกเป็นกล่องกล่องของเขาอยู่แล้วอะไรที่ใช้ของเราได้เราก็ใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างทานข้าวก็แน่นอนก็แยกกันแล้วก็เราก็จะ
เป็นไง
มีช้อนส้อมมีแก้วน้ำมีหลอดมีจานอะไรของเราไป
คือเรียกว่ามันต้องเปลี่ยนตัวเองใหม่หมดเลยมันยากง่ายยังไงบ้างเพราะว่าอาจจะเข้าออกกองต้องมีเช็คนู่นเช็คนี่ตรวจนั่นตรวจนี่
ต้องมีเช็คใช่ต้องมีเช็คก็จริงๆแล้วอ่ะ ก็ไม่ได้เป็นเรื่องยากอะไรนะหรือเราอาจจะคุ้นชินกับมันแล้วก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็หนูว่าเป็นเรื่องที่ดีนะทุกคนจะได้กลับมาดูแลตัวเองได้อย่างแบบดีขึ้นได้แบบดูใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆมากขึ้นอะไรเงี้ยหนูว่าก็เป็นเรื่องที่ดี
จริงๆใจเรากลัวไหมคะพอต้องไปทำงานกับคนหมู่มาก
กลัวไหมเหรอ ก็ไม่ได้ถึงกับเรียกว่ากลัวค่ะแต่เราก็มีวิธีป้องกันของเราซึ่งเราก็ไว้ใจทั้งตัวเราเองแล้วก็ไว้ใจกองถ่ายด้วยแล้วเพราะว่าเขาก็จะมีการแบบคือเราจะต้องรายงานกองว่า14วันที่ผ่านมาเราไปไหนมาบ้างคือเราต้องรายงานอย่างละเอียด
แช่ถามย้อนกันนิดนึงสิถึงเรื่องของตอนที่มันมีเคยก่อนนี้เคยมีข่าวว่าจะย้ายช่องอะไรเงี้ย จริงๆเรากลัวไหมคนจะมองว่าแบบพอมีข่าวปุ๊บช่องก็เลยดันให้เราสองเรื่องเลย
ไม่นะคือละครสองเรื่องเนี้ยมันมีการพูดคุยมาก่อนนั้นอยู่แล้วอะค่ะแต่ด้วยจังหวะแล้วก็คิวทั้งเราด้วยแล้วก็ของพระเอกด้วยอะไรเงี้ยที่มันเพิ่งจะมาตรงกัน ก็เลยเป็นประจวบเหมาะว่าเป็นสองเรื่องแต่คือจริงแล้วช่องก็ให้ละครมาทุกๆปีอยู่แล้ว
อืมเรียกว่าตอนนี้คือ happy ดีกับบ้านหลังนี้
happy ดีค่ะตอนนี้ก็ทำหน้าที่ให้เราทำหน้าที่ของเราอย่างเต็มที่เพื่อท่านผู้ชมจะได้แบบว่ามีอะไรแบบว่าบันเทิงกันให้ได้ดู
อืมเรียกว่าเลิกเมาเลิกมอแล้วนะเรื่องนี้
ก็ เมาได้เมาได้ถ้ามีโอกาสก็จะมาพูดมาตอบทุกๆคำถามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมก็เรียกว่ายินดีชี้แจงถ้าเกิดมีอะไรสงสัย
ใช่ใช่แล้วก็ไม่ได้มีอะไรปิดบังอยู่แล้ว
อืมอ่ะถามถึงเรื่องธุรกิจบ้างค่ะ ช่วงนี้อ่ะเห็นมีหันมาทำธุรกิจด้วยกับคุณแม่
ค่ะคือจริงๆแล้วว่าเป็นธุรกิจของคุณแม่มากกว่าเราเป็นหน่วย support เฉยๆอะไรอย่างเงี้ยก็คือคุณแม่เนี่ยเป็นคนชอบทำอาหารทำน้ำพริกทำนู่นทำนี่ไปกองอะไรเงี้ยหลายๆคนก็จะแบบเฮ้ยทำไมไม่ทำขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ คือด้วยความที่เราก็โตขึ้นแล้วแล้วเราก็เริ่มไปทำงานเองคนเดียวบ้างแล้วแม่เขาก็อยู่บ้านแล้วเขาก็เลยแบบเออหาอะไรทำแก้เหงาก็เลยกลายออกมาเป็นกุนเชียงกุนเชียงอบกรอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ ผ่าน QC จากหลายๆคนว่าแบบเอ้ยมันอร่อยจริงต้องขายอะไรเงี้ยก็เลยทำแต่ไม่คือไม่เรียกว่าเป็นธุรกิจขนาดนั้นหรอกเรียกว่าแบบ
อืม
เป็น อะไรเล็กๆน้อยๆที่ทำขึ้นมาในแบบในครัวเรือนในที่บ้านเป็น homemade อะไรแค่นั้นเองค่ะ
อืมจริงเป็นไงบ้างเห็นเราก็มีไปส่งของด้วยไปนู่นไปนี่ด้วยหลายอย่าง
อืม ใช่ก็จะมีช่วยแพ็คของช่วยเอาของไปส่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีบางทีที่จะตอบไลน์แบบเวลาไลน์แม่ไลน์เข้ามาแล้วก็จะเป็นคนตอบบ้างสลับกับพี่สาวกับแม่
อืมเป็นไงคะผันตัวมาแบบ อีกหนึ่งอย่างที่เป็นแม่ค้าเปลี่ยนบ้างเปลี่ยนแนว
ก็สนุกดีนะคะคือในเรื่องของการลงมือทำอะคือก็คงเป็นเรื่องของคุณแม่แต่ว่าเราก็จะมีช่วยแพ็คของแล้วก็ต้องรู้เรื่องไซส์กล่องรู้เรื่องวิธีการส่งวิธีการแพ็คของว่าเราจะต้องทำยังไงอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยมันก็สนุกไปอีกอย่างนะก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิด
อืมอ่ะตอนนี้ใครสนใจสั่งซื้อได้ยังไงคะ
ก็ถ้าใครสนใจนะคะเป็นกุนเชียงอบกรอบค่ะก็คือจะเป็นกุนเชียงที่แบบว่าไร้น้ำมันกินเข้าไปแล้วกรอบแล้วก็กินกับอะไรก็อร่อยค่ะอันนี้ลองมาแล้วกับทุกเมนูก็สามารถสั่งเข้ามาได้ค่ะเข้าไปดูใน IG ได้นะคะคิดแม่น้อยคิทเช่นค่ะก็จะเป็นของคุณแม่เองใช่
อืมอ่ะ นางเอกหลายคนอยู่บ้าน work from home แล้วอ้วนน้ำหนักขึ้นเพราะว่ารีวิวบ้างกินตลอดเรายังไง
โอ้ยเป็นไปได้เหรอคะที่เราจะไม่อ้วนขึ้น <chuckles> ก็มีขึ้นบ้างค่ะแต่ว่าขึ้นในระดับปริมาณที่เราโอเคที่แบบว่ามันยังเอาลงได้ก่อนที่เราจะทำงานอะไรแบบเนี้ยหรือว่ามีบ้างแหละเพราะว่า
อืม
เราก็เป็นคนที่ชอบกินด้วยอ่ะชอบของหวานชอบอะไรแบบเนี้ยเราจะแบบว่าจะต้องแบบมา strict ตัวเองตลอดเวลาก็คงไม่ไหวก็จะเครียดเกินไปอ่ะ
อืมขึ้นมาเยอะไหมคะน้ำหนัก
ก็ โลสองโลประมาณเนี้ยค่ะว่าถ้าเกิดว่าวันไหนกินเยอะอีกวันหนึ่งก็จะพยายามแบบลดลดค่อยๆลดอะไรอย่างเงี้ยจะไม่เครียดยิ่งเครียดแล้วมันจะไม่ค่อยลงแล้วก็จะมีแบบออกกำลังกายที่บ้านเปิด YouTube ดูคลิปของแบบฝรั่งอะไรเงี้ยแล้วก็เล่นตามเขาอืม
อืมแล้วติดอะไรบ้างอยู่บ้านทำอะไรบ้างซีรีส์ดูไหม
ดูสุดๆไปเลยดูจนแบบตาพังแล้วค่ะก็ดูดูทั้งฝรั่งทั้งเกาหลีดูหมดเลยค่ะ
ติดหนักขนาดไหนซีรีส์
ติดหนักขนาดไหน บางวันก็คือไม่ทำอะไรเลยไม่อาบน้ำตื่นมาก็เปิดดูซีรีส์จนแบบเที่ยงคืนตีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วค่อยอาบน้ำนอนก็ทั้งวันถ้าวันไหนที่ไม่ต้องมีรีวิวอะไรนะก็จะแบบว่านอนแช่อยู่ที่โซฟาแล้วก็ดู
คือสามารถอยู่ยาวได้เลย ทั้งวัน
สามารถอยู่พอได้เลยใช่คือการไม่ออกจากบ้านเนี่ยไม่ได้ทำให้เราแบบรู้สึกแบบเบื่อหรืออะไรนะเพราะว่าเราค่อนข้างอยู่ได้
เรียกว่าอยู่กับซีรีส์ก็ได้แล้ว
อยู่กับซีรีส์ก็ได้แล้วก็อินแล้วก็ฟินกับพระเอกไปแล้วก็มโนของเราไป
ตอนนี้ชอบใครคะชอบใครบ้างช่วงนี้
ชอบไปหมดทุกคนเลยอะดูเรื่องไหนก็ชอบทุกคนเลยค่ะ อืม
คือเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นสายมโน
จะเรียกว่าอย่างนั้นก็ได้นะ <laughs> ก็จะมีคลิปคลิปหนึ่งที่อาจทำใน TikTok ว่าแบบ เป็นเพลงที่แบบว่าเอาดารากับพระเอกเกาหลีหลายๆคนมาแล้วแบบอยากได้คนนั้นอยากได้คนนี้อะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นสายมโนนิดนึงเผื่อว่าเออถ้าวันหนึ่งมันเป็นจริงขึ้นมาก็จะดี อยากให้เขามาเห็นอินสตาแกรมของเราบ้างสักหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆคุณแม่หรือผู้จัดการมีเตือนมาว่าเอ้ยนอนพักบ้างหรืออะไรอย่างนี้ดูทั้งวัน
แม่ก็ติดซีรีส์นะเอาจริงๆบางทีทำกุนเชียงไปอะไรเงี้ยก็จะมีมือถือของเขามีเครื่องดูของเขาแล้วก็ดูแล้วก็ใส่หูฟังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แม่ก็ติดแม่ก็ไม่เบา
เอาเรียกว่าห้ามกันไม่ได้
ห้ามกันไม่ได้เพราะแม่เนี่ยดูทุกเรื่องมากกว่าหนูอีกแล้วอ่ะเออ
เรียกว่าแม่เป็นคนชวนเราดูด้วยเรื่องนี้ดูหรือยัง
เออแม่ไม่ชวนแต่ว่าพอเปิดเรื่องไหนพอเราดูเรื่องไหนแม่ก็จะบอกอ๋อเรื่องนี้แม่ดูแล้วอ้าวดูไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อันเป็นไงบ้างหนุ่มๆกันนะหนุ่มๆช่วงนี้หายไปเลยอะหนุ่ม
หนุ่มๆอะคะก็เหมือนเดิมไม่ได้มีอะไรพิเศษอืม
ๆยังเงียบกริบหรือมีคนคุย
ก็ เออเหมือนครั้งก่อนที่เราได้ให้สัมภาษณ์ไปก็มีเข้ามาค่ะอืมแต่ว่าเรื่องเนี้ยคือบอกตรงว่ามันไม่ใช่แบบ
อืม
เออ มันไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรเวลาเราลำดับความสำคัญในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยเรื่องเนี้ย
อ่าไม่ใช่พอยต์หลักของเรา
ใช่มันไม่ได้อยู่ที่หนึ่งไงเพราะเราก็ยังมีแม่ที่เราต้องดูแลเราก็ยังแบบอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเรื่องหลักของเราก็คือเราต้องทำงานเยอะๆให้แม่แบบเออสบายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ถามว่ามีเข้ามาไหมมีแหละเราก็จะ30แล้วก็ต้องมีบ้าง
จริงๆเหงาไหมคะ
เหงาไหมไม่นะไม่ได้รู้สึกว่าอยู่คนเดียวเลยค่ะเพราะว่าก็มีแบบ มีแม่มีเลี้ยงหมาแบบรู้สึกว่าต้องทำนู่นทำนี่ตลอดเวลาก็เลยไม่รู้สึกเหงาเท่าไหร่
เรียกว่าไม่รีบร้อน
ไม่รีบร้อนค่ะไม่รีบร้อน
เรียกว่าแซมมี่ขอช้าแต่ชัวร์ดีกว่า
คือถ้าอย่างนั้นก็โอเคจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปทีละ step พี่ว่ามันน่าจะมั่นคงทั้งเรื่องงานแล้วก็จะแบบเรื่องความรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราค่อยๆก้าวแต่ว่าเราก้าวแบบเต็มเท้าอ่ะมันดีกว่า
เดี๋ยวขอความแบบมั่นคง
ใช่ใช่มั่นคง
คือไม่อยากแบบคบไปเดี๋ยวเลิกเดี๋ยวอะไรอย่างนี้คือให้มันชัวร์ก่อน
ใช่ค่ะแล้วด้วยอายุเราด้วยแหละมันอยู่ในจุดที่เราเหมือนเรา เวลาเราคุยกับใครสักคนหนึ่งเราก็คงต้องคิดไม่ใช่แบบมองแค่ตรงนี้ว่าเรา happy เอ้ยรู้สึกโอเครู้สึกชอบอะไรเงี้ยมันบางทีมันก็ต้องมองไกลกว่านั้นด้วยเนาะมันจะได้แบบ ไม่เสียเวลากันทั้งคู่
อ่ะฝากนี้แล้วกันให้กำลังใจกับประชาชนที่มีผลกระทบกับโควิดรวมถึงเจ้าหน้าที่ค่ะ
ค่ะก็ขอเป็นหนึ่งกำลังใจเล็กๆนะคะก็คงเราก็คงต้องสู้กันไปแบบนี้แหละเราคนไทยด้วยกันแล้วเราจับมือกันแล้วก็ค่อยๆเดินไปด้วยกันนะคะรับรองว่ามันจะเป็นแค่หนึ่งสถานการณ์แล้วมันผ่านเข้ามาแล้วเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปค่ะแล้วก็เป็นกำลังใจให้พี่ๆทั้งคุณหมอทั้งพี่พยาบาลพี่ๆทุกคนที่แบบมีส่วนเกี่ยวข้องนะคะก็ ขอบคุณมากๆเลยที่ต่อสู้กับสถานการณ์นี้กันมาอย่างหนักหน่วงแล้วก็อีกนิดเดียวค่ะเชื่อว่ามันกำลังจะผ่านไปแล้วทุกอย่างมันกำลังจะดีขึ้นแล้วสู้ๆนะคะเดี๋ยวมันก็ผ่านไปค่ะ
อาหารนิดนึงสกู๊ปนิดนึงถึงเพื่อนซีในวงการของเราคือใคร
เพื่อนซีในวงการเหรอ เออก็คงเป็นคนในบ้านนะคะเป็นดิวกวางพี่นัททิวอะไรแบบเนี้ย
จริงๆการรักษาความสัมพันธ์ของเพื่อนซีมันเป็นยังไงของสำหรับเรา
การรักษาความสำคัญหรือความสัมพันธ์นะ
สัมพันธ์ให้แบบเหนียวแน่นอะไรเงี้ย
สัมพันธ์ หนูว่าต่อให้สนิทกันขนาดไหนอ่ะมันน่าจะต้องมี space ระหว่างกันเราให้ space กันและกันแล้วเราก็ให้เกียรติ ไม่ละลาบละล้วงในความรู้สึกต่อให้สนิทกันแค่ไหนอ่ะคือทุกๆคนน่ามันจะต้องมี safe zone ของตัวเองอ่ะมันต้องมีโหมดของแบบที่อยู่กับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง อันเนี้ยเราจะไม่จะเป็นคนไม่ค่อยแบบไปก้าวก่ายหรือจะไปยุ่งจะไปจุนอะไรสักเท่าไหร่นะคะแล้วก็รวมกับ อย่างดิวอย่างกวางอะไรแบบเนี้ยคือนิสัยอาจจะคล้ายๆกันด้วยมั้งคือมีอะไรไม่ได้คุยกันทุกวันไม่ได้คุยกันตลอดเวลานะคะแต่ว่ามีอะไรก็แบบ คือคุยกันนิดเดียวก็จะเข้าใจกันแล้วอะ
เหมือนแค่อ้าปากก็รู้แล้วว่าคืออะไรยังไง
ใช่บางทีแบบทักไปหรืออะไรอย่างเงี้ยดิวก็จะรู้แล้วแบบเออเป็นอะไร
จริงอย่างการมีเพื่อนในวงการมาช่วยอะไรเราบ้าง มีเพื่อนซีอะไรเงี้ยมันช่วยอะไรเราบ้าง
ก็ช่วยในเรื่องของมุมมองนะเราจะได้มุมมองอะไรที่บางทีเราก็คิดไม่ถึงอะไรเงี้ยค่ะคือมีเพื่อนเยอะก็ดีเราจะได้หลายๆทัศนคติแต่ว่าอย่างคนในวงการอย่างเงี้ยเขาก็จะอย่างดิวอะเอาจริงหนูว่าคือเขาเรียกว่าวงกว้างมากกว่าหนูอะเนาะเราก็จะได้รู้ว่า ข้างนอกเขาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วดิวเขาเป็นคนที่ ให้คำแนะนำดีอะ ไม่รู้ทำไมแต่ว่าเวลาดิวมันพูดแล้วเออเถียงมันไม่ได้ว่ะมันจริงตามที่มันพูดว่ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือว่ามันเป็นที่ปรึกษาเราไปในตัวว่าแบบอย่างนี้อย่างนี้
จะว่าอย่างนั้นก็ได้นะบางทีเราอาจจะแบบไม่เคยมองในมุมที่แบบเออเออเออมันมองมุมนี้ว่ะอะไรอย่างเงี้ย
อืมโอเคได้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวขออีกสักนิดขออีกสักนิด
ติดตามข่าวบันเทิง ที่ NineEntertain Channel อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะ